บรรพบุรุษ ตั้งแต่ทวด จึงได้ตั้งกำเนิดเป็นสกุลขึ้นมาปู่ย่าตาทวด ข่าวที่ มีก็คือหนึ่ง วงสวัสดิ์ สอง เนียมสุวรรณ สามแก้วจันทอง สี่แต่โจ ห้า ห้ารังสี หก จำปานิน เจ็ด
ออกนามสกุล
เจ็ด
จันทางบัว
เออแล้วมียังมีอีกนี่คือ ลูกหล้านของพ่อทวด ทางนั้นแตกแขนงแตกสาขาออกมา ได้เป็นสืบทอดวงตระกูลขึ้นมา
พูนทรัพย์พูนทรัพย์
ฉะนั้นในวันนี้ลูกหลานก็ได้มาพร้อม และได้เชิญพ่อตาดอนมังคาถึงเป็นที่เคารพเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่เย็นเป็นสุขมาจนถึงทุกวันนี้พ่อตาคุ้มครองรักษาเจ้าที่ นางธรณีก็ดี บ้านนี้ อยู่มา